อ่า อนามัยอนามัย
เด้ออกมาสิพอแล้วนะ เด้ซ้ำเนี่ยไปไปบุกเสา
<laughs>
โอ้ยตอนนั้นไม่แต่เพื่อนคนสิไปซะบ่ บอกป้าบ่ทันเลยเนาะป้าบ่ทัน
เก็บมามามา นี่มาอนามัยช่วยกัน โอ้ปลาหน่อย หงแดง เอา คอยเด้อคอยเด้อ <laughs> อ่ามาอนามัย นางปุ๋ย เก็บขี้เหงื่อ ตาล นางตาลเนี่ยสุริดา โอ้นางเจย
ไปต่อไปเลยพ่อท่านนี่ คนนั้นยังได้ฮอตเคสมาแล้วอาจจะดุปะเนี่ยเทพหน่อย
มามาอนามัยช่วยกันไป
พอฮอดใส่จุดที่ว่าภาพ
มาพี่น้อง กำลังก่อนกำลังของน้องๆเพิ่นก็มาอนามัย ภายในแคมทางภายในหมู่บ้าน นี่ ปุ๊
กระบอกไฟ
จับเลยเหรอ
Thank you. Happy birthday to you.
<laughs>
อันนี้
นะอนามัยเก็บช่วยกัน นาง ก็ลืมชื่อแหละ
เอาไปเก็บลูกแช่เป็นไงเจ
ท้าวพลาดเด้อบ่ทันได้เก็บ
ลินดา อาจารย์สมาบอกสมา
หามาเก็บขี้เหงื่อช่วยกัน นี่แถวนี้นี่
ตัวยังอินจะตื่น
นี่
เก็บหรือว่าเก็บมั้ง
เก็บถุงยางนะ พลาดพลาดพลาด นี่เป็นแบบอย่างหนึ่ง เก็บขี้เหงื่อนี่
ปูนาเด้อแถวนี้ ตอนโอ้ยนานนั่น
โอ้
ระวังแกมลอยอยู่หลังหัน
โอ้เหยียบเลย
บอกแต่มึงเฮ็ดน้องบักนี่ เดี๋ยวมัน
นี่นี่ทำไม ใส่ละปูนา ปูนารับผิดชอบเด้อปูนา <laughs>
ตีขนม
อนามัยพี่น้อง
ขนมกับตัวซื้อสิบพัน
รักษาสิ่งแวดล้อม นี่ อนามัยช่วยกัน
นี่มันแค่ของ